สวัสดีครับนะครับเนาะมาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็จิพามาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับเนาะชำนะครับเนาะหรือวิธีการเพาะกล้าเมล็ดยางนานะครับเนาะเมล็ดตองกุงนะครับเนาะเมล็ดอ่าพยอมนะครับเนาะก็คือนะครับ การเพาะคือผมเอาทั้งสามเมล็ดเนี่ยบ่ว่าจะเป็นยางนานะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นตองกุงนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นพยอม ไปแช่น้ำไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือประมาณหนึ่งมื้อหนึ่งคืนนะครับเนาะหลังแช่น้ำไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งมื้อหนึ่งคืนแล้วนะครับเนาะผมนะครับก็เอาเมล็ดนะครับของยางนานะครับเนาะหรืออ่าพยอมนะครับเนาะหรือตองกุงเนี่ยนะครับมาอบชื้นนะครับเนาะอบชื้นโดยวิธีใดนะครับเนาะอบชื้นด้วยการนะครับเนาะเอามาตากแดดนะครับ ตากแดดก็คือเขาเอาถุงพลาสติกมาคลุมนะครับเนาะในถังนะครับเนาะให้ความชื้นมันหมุนเวียนนะครับเนาะให้มันร้อนที่สุดนะครับเนาะประมาณสามนะครับถึงห้ามื้อนะครับเนาะอ่าเมล็ดยางนาก็จะออกนะครับเนาะเมล็ดพะยอมก็จะออกนะครับเมล็ดอ่าตองกุงนะครับก็จะเริ่มงอกเป็นรากเนาะถ้าเฮาบ่อบชื้นนะครับเนาะเอาไปตั้งไว้ในโฮมนะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ถึงจะเริ่มงอกเนาะอันนี้เป็นวิธีนะครับอ่ากระตุ้นนะครับเนาะให้ความชื้นนะครับเนาะในอากาศนะครับเนาะให้ความชื้นนะครับในเมล็ดพันธุ์ของบ่ว่าจะเป็นยางนาที่เมล็ดหนาๆเนาะนะครับมันก็มีความชื้นแล้วมันก็ทำให้นะครับเนาะเมล็ดก็หอกเร็วนะครับเนาะถ้าเขาอบชื้นไว้แบบนี้นะครับถ้าเขาทำให้ความชื้นนะครับในอากาศมันสูงนะครับอ่าอ่าเป็นแนวทางเป็นวิธีเด้อนะครับเนาะผู้ใดที่อ่าทำนะครับเนาะอยากเพาะเมล็ดนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเมล็ดยางนานะครับเนาะเมล็ดพะยอมนะครับเนาะเมล็ดตองกุงก็เอาลองเอาวิธีนี้ไปใส่เบิ้งนะครับเนาะว่ามันจะได้ผลขนาดใดนะครับเนาะอบชื้นนะครับ วิธีอบชื้นเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ้งต้นพันธุ์กันนะครับเนาะว่าอ่าหลังเฮาทีนะครับว่าหลังที่เฮาอบชื้นแล้วนะครับเนาะมันจะเป็นในลักษณะแบบไหนเนาะ